เป็นจังไดทางพุ่นก็สิได้หลายเนาะหมานบ่
เขาได้อยู่ครับ
อืมก็เก้า
ได้อยู่ได้เก้าสามอยู่
เก้าสามตรงๆเลยเนาะจังไดว่างอยู่ติจ้า
ครับพอดี มันนั่น ก็เลยโทรหาเบิ่งว่านอนตื่นไปเนาะ
บ่ได้คุยกันสองคลิปแล้วเฮาสองงวดแล้วเป็นจังไดยากงานแม่นบ่จ้า
ครับผม
อืมว่างเนาะได้ยินชัดเจนบ่นี่
ชัดอยู่ครับชัดอยู่
อืมโอ้ดีใจนำผู้ใดโชคผู้ใดหมานผู้ใดบ่โชคก็สู้ต่อตัวเฮ็ดจังไดได้ดวงเนาะ
ครับ
แม่นแม่น
พอได้พอได้ใส่ไป
จ้าเอาตัวตามต่อเนาะงวดนี้เนาะ โอกาสดีมีเวลาว่างตรงกันจ้าจ้าตามต่อเลยจ้าสิบหกมิถุนาหกเจ็ดจ้า
ครับผม ครับ
จ้า
เอาเลขเอาเอาเลขติดตัวที่เอาวิ่งเลย
เลขติดบนก้อนก็ได้จ้าบนล่างแม่นบ่
ครับผม
จ้า
นี่หกเจ็ดแปดครับ
หกเจ็ดแปด
ครับผม วันนี้มีสามตัวเลขติด
จ้า จ้า
ออกออกมาวิ่งก็คือวิ่งหกกับแปดครับ
วิ่งไปที่หกกับแปดบนล่างเด้อ
แมนครับ
จ้า
ว่าบนบนบน เน้นบนหนักๆครับ
โอ้อันนี้เน้นบนกันล่าง
บนหน้าบนแล้ว
จ้า
ครับแต่ว่าก็ให้ติดล่างไว้น้ำอะครับแต่ว่าก็ต้องติดหลายสินะ
ค่ะ
เพราะว่ามันขึ้นมาบนแล้วนะ
อืมค่ะ
มาจับคู่เนาะ
จ้า
หนึ่งหก
หนึ่งหก
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สองหก
สองหก
ครับผม ไอ้ที่ผมส่งไปมันเขียนผิดตัวนึงนะครับมันเป็นเจ็ดสามนะ
จ้า
แต่ว่าแต่ว่าอยู่ในนี่มันเป็นหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ด
ครับผม ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
สองแปด
สองแปด
ครับผมมีสมีแหละครับแต่ว่าถ้าผู้ใดมักเจ็ดสามก็เอาติดติดไว้นะครับมันเขียนผิด
อืมค่ะ จ้า
มีสักนี่แหละครับนี่หกหางเจ็ดหางกับไอ้เขียนผิดแหละครับ
จ้าเน้นให้ตัวใดน้อค่ะ
ฮะ
มีตัวเน้นๆบ่ตัวมัก
เด่น เด่นหกเด่นหกอะครับ
อืมเด่นไปที่หก
สามหาง
จ้าหกก็คือหนึ่งหกศูนย์หกสองหกเนาะ
แน่นครับ
จ้า อืมเลขงาม
สามตัว
สามตัวจ้า
สามหนึ่งหก
สามหนึ่งหก
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
สี่ศูนย์หก
สี่ศูนย์หก
ครับผม
อืมค่ะ ผู้เลขงามค่ะ สี่หนึ่งหกนี่แล้วตรงทะเบียนรถมักชุดนี้
ว่า
อืมหลักร้อยว่าหันก็นำทะเบียนรถโอ้ยเนาะอืม สื่อสี่หนึ่งหนึ่งสี่ออกสี่สองไปจังสัน
ครับผม
ดวง โอ้ยงึดหลายเลขดับเฮาก็ดับอยู่เนาะ
อยู่อยู่ครับ
จ้าเอาเอาจ้าเอาเลขดับนำ
ตับบน
จ้า
ครับผมตับบนเก้าสอง
เก้าสอง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
หกเก้า
หกเก้า
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เอาแถวที่สองนะครับ
จ้า
สี่ห้า
สี่ห้า
หกสาม
หกสาม
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
แถวที่สาม
จ้า
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สามศูนย์
สามศูนย์
สี่เก้า
สี่เก้า
ห้าแปด
ห้าแปด
หกเจ็ด
หกเจ็ด
ครับผม
อันนี้ดับเฉพาะบนแม่นบ่จ้ะ
นี่ บนอย่างเดียว บนอย่างเดียวครับ
จ้าไปกลับแม่นบ่ดับบนไปกลับ
แน่นครับ
จ้า
เอาล่างเอ้ยดับบนล่าง
อันนี้ดับบนล่างไปกลับคือกันจ้า
แปดสาม
แปดสาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ห้าแปด
ห้าแปด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
แถวที่สอง
จ้า
สองเจ็ด
สองเจ็ด
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดหก
เจ็ดหก
เออแปดหางนี่บนล่างนะครับเด้อ
จ้าบนล่างไปกลับเนาะอันนี้เนาะ
ครับผม
จ้าแยกบนแยกล่างฟังให้เข้าใจ แต่ว่าเลขหนาลงทุนนี่จับตาดีๆให้เฝ้าไปหาจับฉลากกินแบ่งถึงไว้เนาะ
แม่นะครับ
อืมค่ะ
ให้ติดหก กับแปด
จ้าติดหกกับ
ใช่ครับ
จ้าคันติดหกกับแปดจังไหนก็มาให้เห็นคักๆงวดนี้เน้นบนกันล่าง
แม่นครับถ้าถ้าเจ็ดถ้าเจ็ดมาเนี่ยมันสิมาเจ็ดหนึ่ง
อืมค่ะ
ถ้าผู้ใดนั่นก็เอาสี่เจ็ดหนึ่งไว้ได้นะครับเด้อ
จ้าติดไว้
สี่เจ็ดหนึ่ง
จ้า
ครับผมติดไว้ครับสามตัว
อืม จ้า กันไว้ซื้อสี่เจ็ดหนึ่งเนาะ
แม่นครับเพราะว่าเลขเด่นมันมีหกเจ็ดแปดครับ
จ้าฟังดีๆเด้อเลขมันมีเลขดับกับเลขหนาลงทุนเนาะงวดว่างหันกะเข้าเก้าสามตรงๆเนาะข้างบน
ครับผม
จ้าจ้าเอากะสันเฮ็ดงานอยู่บ่จ้านี่
กำลังออกไปนี่แหละครับ
<laughs> โอ้ฟังแล้วงวดนี้ก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องสุกๆมันๆน้ำเนาะฟังเอาเด้อผู้ใดทุนน้อยก็ฟังตัวเน้นเนาะ
ครับผม
มีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะเซียน
เดี๋ยวถ้าเป็นจังใดเดี๋ยว โค้งสุดท้ายอาจจะมีครับงวดนี้
จ้าทักบอกในเด้อ
ถ้ามันมันได้หวยมัดน้ำขึ้นมา ถ้ามันอันนี้อันนี้ครับมันตายโตอยู่แล้วคือผมให้สาวบรรณาสุเทียล่ะถ้าผมให้แล้วก็คือแล้วเลยสาวบรรณาก็เอามาย่ำก็ได้
จ้าค่ะ
เพราะว่าถ้าได้ให้แล้วมันมันมัน มันแปลเป็นตัวอื่นมาได้แล้วนะ
เอากระสันเฮงๆปังๆเด้องวดนี้จ้าฟังยังถึง
ครับผม
เอฟ ซี นะจ้า
ครับผู้ใดได้ฟังก็ให้มีโชคให้มีหมานนะครับเด้อ ให้หมานให้พากันมีโชคมีนั่นครับ
จ้า
ก็ซื้อเล็กๆน้อยๆไปครับตัวห้าสิบตัว เท่าใดก็ตามกำลังเขาครับ
จ้าค่ะ งวดนี้ก็ให้ปังๆจ้างวดนี้ก็ให้มันๆหลายๆเด้องวดนี้ให้จักเครื่องแสนพุ่นน่ะเครื่องล้านพุ่นละ
ถ้ามันมีโชคร่วมกัน ครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ